ใหญ่ครับ <laughs> เฮ้ยหลุด
กด
อยู่
ไหน รู้เลยเนี่ย
ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เจอกันอีกครั้งนะครับกับช่องสัมมะปิบ้านทุ่งนะครับผมก็เจอกันกับสองพันหมานคือเก่านะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพามาใส่เบ็ดนะครับผมเป็น เบ็ดคันหรือว่าเบ็ดธงนะครับผม ก็พอดีได้เหยื่อไอ้แมงลิ้นหมามานะครับผมก็เยอะพอสมควรก็เลยจะมาลองใส่ดูนะครับผมกับหมาย ริมอ่างนะครับ ก็ขอบอ่างป่ามันจะค่อนข้างที่จะรกนะครับผมก็จะลองมาใส่ดู ก็จะมีตัวหรือไม่มีตัวนะครับผม ก็วันนี้ก็มาพานหน่อยนะครับผม เหมือนเดิมครับผม ก็กำลังจะ หั่นครึ่งครับผมแมงลิ้นหมา เขาบอกปลาช่อนมันชอบนะครับผมแมงลิ้นหมา ก็เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวไปลุ้นกันหน้าหมายนะครับหมานไม่หมานก็เดี๋ยวผมจะพาไปวางเบ็ด ก็เดี๋ยวจะถ่ายดูคร่าวๆนะครับผมเป็นตัวอย่าง ก็คือผมวางเบ็ดเอานะครับไม่ได้เสียบ อันนี้ก็เป็นการทดลองเหยื่อกับหมายลกๆกับเบ็ดคันเบ็ดธงนะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันอีกทีครับผม ก็ มาดูแมงลิ้นหมาครับผม เขาบอกว่าต้องหั่นสักหน่อยให้มันมีกลิ่นคาว ปลาช่อนถึงจะชอบครับ ก็เพิ่งไปจับมาเมื่อคืนนะครับผม วันนี้ก็จะลองใส่สัก 4-5 ชั่วโมง เพราะว่า ไม่ได้ค้างคืนนะครับผมเพราะว่าพรุ่งนี้ทำงาน ก็มีเวลาวันละ ไม่มากมีเวลาไม่มาก ก็ท่านผู้ชม ท่านใดนะครับที่เคยลองใช้ก็ อยากแนะนำก็ลองแนะนำเข้ามานะครับผมวิธีการใส่ยังไงหมายแบบไหนใส่เบ็ดอะไรปลามันถึงจะกินดีนะครับผมว่าผมมีเยอะนะแมงลิ้นหมามีหมายจับแล้วครับผมช่วงนี้ฝนตกบ่อย ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันหน้าหมายครับผม ครับผม ก็หมายจะลกหน่อยนึงนะครับผมไม่หน่อยแหละลกเลยแหละ ก็ตามขอบอ่างผมก็จะลงไปใส่ข้างในป่าครับผมลกๆนั่นแหละ ก็ไม่รู้ว่าน้ำลึกหรือเปล่าครับนี่ ก็ผมจะเอาไอ้ตัวนี้ครับผม มัดกับคันเบ็ดแล้วก็มัดกับกิ่งไม้ ส่วนเบ็ดผมจะไม่เสียบนะครับผมจะไม่ปักลงดินผมจะวางเลยนะครับผมวางตามป่าแหละครับลกๆนั่นแหละ คือถ้าเราเสียบมันเสียบไม่ได้เพราะว่าน้ำมันข้างล่างมันลึกนะครับผม แล้วก็ เหยื่อเรามันเป็นเหยื่อตายเหยื่อนิ่งนะครับผม เวลาถ้า เราไปเสียบนะ ปลามันจะติด แค่ขอบปากมันจะไม่กินลึก เหมือนกับเราวางเหมือนเบ็ดสายเบ็ดโฟมเนี่ยครับผม เวลาปลามันกินเข้าไปถ้ามันเป็นเบ็ดสายเนี่ยมันจะกินลึกเลยครับผม แล้วก็ตัวเบ็ดผมมันเล็กด้วยนะครับผม แล้วก็ได้ข่าวว่าหมายเนี่ย มีของใหญ่นะครับผมไซส์ใหญ่เลยแหละ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมผมก็จะให้เดี๋ยวให้พันหน่อยสาธิต เกี่ยวเหยื่อก่อน
หันเลยนะ
แล้วก็เอานี่มัดเลยครับผมมัดคันเบ็ดเลย นี่แหละมัดกับหูนี่แหละ แค่นั้นแหละ ครับผมนี่ก็แค่นี้ก็ไปวางในป่าเลยครับผมง่ายๆ เอาลกๆลึกๆเลย เหมือนรอยเขาลงมาแล้วเลย <laughs> อุ้ยลึกดีว่ะ <laughs> เป็นหลุมเลย
ซ้ำไหมครับ ไปเลยนะ
วางเลย มัดเลยพันไป ก็ประมาณนี้ครับผม ง่ายๆ ถ้าปลามันดึงก็ปล่อยให้มันดึงไปเลยนะครับผม มันจะ ไม่หลุดนะครับผม
ลื่นมากเลย
เดี๋ยวผมจะใส่ตามแนวป่าให้มันเสร็จนะครับผมแล้วก็มาลุ้นกันอีกทีนึงจะมีตัวไม่มีตัวตอนนี้จะช่วยกันใส่ก่อนนะครับผม ก็มันจะมีทางลอยเขาเดินอยู่เขาน่าจะใส่กันเยอะแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม มันขึ้นอยู่กับความหมานนะครับผม 2,000หมานคือเก่า
ซ้ำร้อยเขาเนี่ย
<laughs> มีทาง ตอนนี้ก็ใส่เบ็ดเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมก็รอเวลานะครับผมเดี๋ยวสักประมาณ1 ทุ่มก็จะออกยามนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศประมาณสัก6 โมงเย็นนะครับผม ไปครับผม ก็ได้เวลายามเบ็ดรอบแรกนะครับผม ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา1 ทุ่ม นะครับ ก็เดี๋ยวพาไปลุ้นกัน ก็ให้พานหน่อยนำหน้านะครับผม หลังแรกเลยนะครับ เป็นยังไง มีแตะไหม
ยังอยู่ครับเหยื่อ
ยังนิ่งอยู่ครับผมหลังแรก ต้องลกๆหน่อยครับใส่เบ็ดพวกนี้ ผ่านไป3หลัง นิ่งกริบ <laughs> ยังไม่หมานครับผมยังไม่หมาน อันนี้หลังที่4ยังอยู่ครับผม ผ่านไป4หลังนิ่งกริบ <laughs>
ใจเย็นๆ
ก็เดี๋ยวผม ถ้ามีตัวผมจะถ่ายให้ดูนะครับผม นี่หลังที่5เนาะ
ครับท่านผู้ชมก็ปรากฏว่ายามรอบแรกแห้วนะครับผมไม่มีสักตัวเลย ก็ตอนนี้ก็มายามรอบที่ 2 นะครับผมก็เป็นเวลาประมาณ3
มีหมานแล้วครับผม
ทุ่มนะครับผม
มีหมานแล้ว
เด็ด
เพชรเสียบนะครับผม
พันนี่
เอามาคนเดียวป่ะครับเก็บหอย <laughs> ว่าแต่มาคนเดียวมันกล้ามา ก็พอดีพันหน่อยว่าถูก โดนแล้วครับ
นิ่งนิ่งไม่ดิ้นเนาะ
เดี๋ยว ไปดูหน่อยครับ เดี๋ยวลุ้นไซส์ลุ้นไซส์
ข้างในมันจะไม่ดิ้นเลย เห็นไหม
อุ้ยเฮ้ยตัวเท่าปูมือนี่
ไม่เป็นไรเอาหมันกันเอาหมันกัน
<laughs>
หมันหมันก็ลึกด้วยมองลึกมองตื้นนะครับ
โอ้กินยังลึกเลยเฮ้ยเอาขึ้นไว้ก่อน
ผมเลย ว่าแล้วเหยื่อแน่นี่เนาะ
กินลึกครับผม ขึ้นข้างบน ช่อน เล็ก ไอเล็ก
เอาหมันไว้ก่อนครับ
อาหมานตัวแรก
โอ้
มาลุ้นอีกคันหนึ่งใกล้ๆกันครับผม พอดีมีเสียง ดิ้นนะครับผม โอ้คันจมครับ คันจมมีลุ้นครับผม ดึงครับผมมีดึงมีดึง เอาสู้สู้เฮ้ย โอ้แรง แรง <laughs> ดึงแรงดึงแรง
เนี่ยฟูหมด
เฮ้ยเฮ้ยดึงแรงครับผมดึงแรงครับเฮ้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อุ้ยตัวใหญ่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 
ไหน
ใหญ่ใหญ่
เดี๋ยว
เฮ้ย กูนึกว่าแต่มึงลากคันไปแล้ว
ไปให้ยกไป
ใหญ่ครับ เฮ้ยหลุด
กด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  กดอยู่ไหม
อยู่เยอะ
ไหน รู้เลยเนี่ย ได้ไปก่อน
โอ้ยหลุด โอ้ยเกือบแห้วไป
รุ่นยันนาทีสุดท้าย
เกือบแห้วครับผม หลุดพอดี
ลุ้น แบบสุดท้ายไปเลย
ครับผม
สองนะครับสองคัน
สองแต้ม
ลุ้นโอ้สองคันรุด นี่เขาเรียกว่ารุ่นยัน ไม่ดิ้นเนาะ
ปลากิน น่าจะหลัง2 ทุ่มเนาะ ล่างมือ เดี๋ยวไปลุ้นอีก
ดีนะยังขวดนั่น
เดี๋ยวลุ้นอีกหลังนึงครับผม ใกล้ๆกัน เฮ้ยคันจมแล้วหน่อย
เฮ้ยดูดิ
โอ้ยังไม่ติด
อันนี้ใส่เซ็นเซอร์อยู่เนาะ
มันแสดงว่ามันอยู่ในป่าเลย
วางไว้เลยนี่วางไว้เลยเนาะ ตรงมา
อันนี้ไม่โดนนะครับผมแต่มันดึงพุ่งไปนะมึง
นี่
มันดึงพุ่งไปเลยดิ อันนี้ไม่โดนนะผม หลังนี้ อ่ะเดี๋ยวถ้ามีตัวผมถ่ายดูอีก มีลุ้นครับผม เฮ้ยมองไปเห็นตัวปลาแล้วครับผมนี่ เฮ้ยปลาอะไรเหมือนปลากดหรือเปล่าครับนี่ เดี๋ยว มีลุ้นครับมีลุ้น ตายหรือเปล่า
เหมือนดิ้น
โอ้น่าจะติดตายแล้วครับผมปลากดโอ้ปลากดครับผม ไหนคันอยู่ไหน โอ้นี่
ไม่ดิ้นเลย ปลาดุกหรือปลากด ดุกดุก
โอ้ปลาดุกครับผม
ตายไหม ไม่ตาย
ยัง อ่ะแต้มที่3นะครับผมเป็นปลาดุกนะครับ
เหมือนจะตายไหม
น่าจะยังนะ
ไม่ตายไม่ตาย น่าจะดิ้นจนหมดแรง
3 แต้มครับผม ก็ยังเหลืออีกฝั่งนู้นนะครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันอีกที ตอนนี้ก็ได้มา3 แต้มไม่แห้วนะผมไม่แห้ว บอก2,000หมานคือเก่า
อยู่
เดี๋ยวไปหย่อนตรงนู้นเสียงปลาดิน
ขั้นนั้นขั้นเมื่อกี้ถ้ามาทันอาจจะได้อยู่ได้
โอเคครับผมเดี๋ยวถ้ามีตัวเดี๋ยวผมถ่ายดูอีกทีนึงนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ดูมาประมาณ15 16หลัง ก็เหลืออีกครึ่งหนึ่งนะครับ เฮ้ยเอาคันนี้เลย
เอาขั้นนี้ก่อนนะมั้ง เอาขั้นนี้ก่อนก็ได้
มันติดปลาอยู่ตรงนั้นกูว่าน่าจะอยู่เดี๋ยวลุ้นคันนี้ครับผมผมเห็นปลายคันมันดึงจมครับผมเดี๋ยวให้ พันหน่อยลง นู่นอ่ะดึงคันลงไปนู่นอ่ะ
อู้ยังอยู่ครับเหมือนจะอยู่เลยครับ
อยู่ไหม
เหมือนจะอยู่นะครับ
นู่นครับผมดึงปลายคันลงนู่น อยู่ไหม
มันเป็นปลาไหลนะครับมันจะอยู่ครับ
ลงโคนเนี่ย เฮ้ยขาดหรือเปล่ากล้วยยกกี่โคน
ปลาไหลจริงๆ
ปลาไหลครับผม เดี๋ยว หมดคัน โอ้เป็นปลาไหลปลาไหล <laughs> ปลาไหลครับผม ดึงคันจมลงเลย เป็นแต้มที่4นะครับปลาไหล อ่ะเดี๋ยวไปลุ้นต่อไปครับผม ครับผม ก็หลังจากพยายามเบ็ดรอบที่2นะครับผม ก็ได้มา4แต้มนะครับผมก็เป็น ปลาช่อน2ตัวนะครับผมแล้วก็ปลาไหลตัวหนึ่งแล้วก็ปลาดุกตัวหนึ่งนะครับผมก็ตัวสวยๆ นะครับผมก็พอได้ต้มยำทำแกงนะครับผม ก็ถือว่ายังหมานอยู่นะครับก็ไม่แห้วนะครับผมที่แรกก็เห็นมันเงียบๆคิดว่าจะแห้วก็ไม่แห้วนะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงก็ไปลุ้นกันรอบสุดท้ายนะครับจะมีตัวไหม ก็รอบสุดท้ายก็จะเก็บเลยนะครับผมจะเก็บกลับเลยเพราะว่าพรุ่งนี้ทำงานนะครับ นี่ก็ตัวสวยๆเลยนะครับผม ก็จะเก็บเบ็ดกลับแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่ทุ่ม 37 นะครับผม ก็พอดีพรุ่งนี้เช้าทำงานนะครับ ก็ถือว่ายังมีตัวนะครับผม ก็ขากลับจะแห้วไม่แห้วจะมีตัวหรือไม่มีตัวก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผม ก็เดี๋ยวถ้ามีตัวผมก็จะถ่ายให้ดูเหมือนเดิมนะครับกับ รอบสุดท้าย
ถ่ายสวยๆอย่างนี้
ก็รอบสุดท้ายแห้วมาตลอดนะครับผม คันนี้เหมือนมีดึงนะครับ นะจะกลับแล้วขอสักตัวหนึ่ง มีหรือเปล่า หรือว่าคิดไปเอง <laughs> รุดว่ะ มันดึงพันนี่หาเอ้ย
ครับผมท่านผู้ชมก็ปรากฏว่ารอบสุดท้ายเก็บเบ็ดก็แห้วนะครับผมไม่ได้สักตัวเลย ปลาอาจจะกินอีกทีช่วงใกล้เช้านะครับผมแต่ผมไม่มีเวลาจะดูนะครับผมเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าทำงานผมก็เลยเก็บเบ็ดกลับเลยก็สรุปก็ได้4แต้มนะครับผม
บ่เกี่ยวดอกกินบ่ลึกเฉยๆเนี่ย
ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากท่านผู้ชมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับผมเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ไซส์ก็พองามๆนะครับผม เทียบกับขวดน้ำดูก็พอได้ โอเคครับ